หมดโอกาสลุ้น คู่รักสุดหวาน แต่งงาน 8 ปี ประกาศชัดไม่มีลูกแล้ว เพิ่งผ่านพ้นวันครบรอบแต่งงาน 8 ปีไปเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา สำหรับคู่รักซี ศิวัฒน์และเอมี่ กลิ่นประทุม ที่ตอนนี้กลายเป็นคู่ชีวิต คู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันมานานมากๆ แต่กลับไร้วี่แววเรื่องทายาทเหมือนเพื่อนๆ ล่าสุด เอมี่ได้ออกมาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ พร้อมอัปเดตเรื่องลูกว่าน่าจะไม่มีแล้ว เพราะเคยพยายามอยู่1ปี แต่ก็ไม่มา เราเลยคุยกัน ตกลงกันแล้วว่าแฮปปี้กับชีวิตตอนนี้มากๆ อยู่กัน2คนมันก็สนุกและสะดวกดี เลยคิดว่าเลี้ยงหลานๆจะดีกว่า ส่วนตัวรู้ว่าการมีลูกมันจะเป็นความสุขในชีวิตอีกอย่างหนึ่ง แต่ตัดสินใจกันแล้วน่าจะไม่มี เพราะปัญหาสุขภาพ เรื่องของมดลูกก็เกี่ยว อีกทั้งปัจจุบันสาวเอมี่ก็อายุเข้าเลข4แล้วด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com